สุกไหมเนี่ยกระทะเนี่ย หมูเหลือจากย่างตอนเที่ยง
สวัสดีเซียนตัวใหญ่
สวัสดีครับ พบเจอผมอีกแล้วเซียนตัวใหญ่ <laughs> วันนี้ เย็นนี้นะครับเราไม่ย่างเนื้อ
นี่เป็นกระทะกระทะ
เราจะมาเอาลงกระทะเลย เราไปจิ้มน้ำจิ้มกินในบ้านกินข้าวเหนียวเลย ไม่ต้องย่างแล้วเพราะย่างกินไปแล้วตอนเที่ยงเนาะ
อะไรนะฮะอะไรนะฮะกินข้าวเหนียวเหรอฮะ
จิ้มข้าวเหนียวฮะ
<laughs>
<laughs> เราย่างกินไปตอนเที่ยงแล้วนะครับ มันเหลือแต่ผมซื้อมา
เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิดู กระทะ
มองเห็นไหมล่ะลูก
ยังเห็น ใครยังพูดกันเหรอเนี่ย
ดูกระทะดูกระทะ
ผัก
ผัก
มีผักอะไรก็ใส่เข้าไป
เห็ด
ใส่เข้าไป
ผักกาด
กระหล่ำ
อ๋อ กะหล่ำปี แกผักกาดกับกะหล่ำมันดูยังไง ใส่ให้หมด
ยัง
นี่ลงไปเลย
รถคนมองให้ดีดิ
ฮะ
ไปถือกล้องสั่นหลาย ถือตรงๆมือค่ะ ฮะ
ไหว ไม่
ถ่ายแม่งดิ
กลิ่นไหม้ออกเลย
กินไหม
ก็ไปกินกับน้ำจิ้มนั่นแหละ นี่น้ำจิ้มเหลืออยู่ แต่เราไม่ต้องไปย่างแล้ว พ่อทำให้สุกไปใส่ ถ้วยเลย
ก็พีห้าก็ผิด
เลือออกไหมลูก
ใช่ป่ะ ใครยิงเลย
จุดพลุ
อ๋อ จุดพลุ
ยุงกัด
เขาจะเข้าดากันเหรอพ่อ
ดมดูเลย
หอมมากเลย กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมนึกว่า
อืม
หมูกระทะ แค่มักกะหมู
เดี๋ยวก็สุก
หอมกลิ่นหมัก
หอมกลิ่นหมัก
กลิ่นหมู
กลิ่นหมู
แก๊สทอดจะหมด
เอาแก๊สจะหมด
ได้อยู่หรอก ได้อยู่
จึง เดือดปูปูปู รอหมูสุก
รอหมูสุกรอหมูสุก
กลิ่นหอมมาก ในชีวิตจริงมันหมายจะสุกแล้ว
ยังไม่สุก
มัน ในก็มันจะแดงๆอยู่
มันแดงๆอยู่มันยังไม่สุก ถ้ามันจะสุกน้ำมันจะเริ่มออกนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่นี้พ่อต้องปรุงไหม
ไม่ปรุงหรอกเดี๋ยวพ่อชิมน้ำนิดนึงเพราะว่าจะเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มอยู่แล้ว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหลือ เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มอยู่แล้วไง
รอหมูสุกรอไปรอ ยาวไปยาวๆ ไปเข้าดาวกัน
ความร้อนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มสุก
ต้องดูจากในกล้องว่ามันจะสุกไหม
น้ำเริ่มออกมาแล้วเห็นไหม เริ่มมีน้ำแล้ว
ไอ้น้ำ
เริ่มมีน้ำแล้ว มันก็จะเริ่มคายน้ำออกมา
อ่า อืมค่ะ ร้อนร้อน มีน้ำแล้วเริ่มมีน้ำออก
ใช่
ถ้ามีน้ำออกแปลว่าจะสุกแล้ว
มันเริ่มความร้อนมันเริ่มจะเข้าไปในหมูแล้ว
หมู ที่เหลือจาก
จากเมื่อ
ที่ซื้อ
พ่อซื้อมาเหลือจากเมื่อตอนเที่ยงไง
โอ้โห5 โล
พ่อซื้อมาหลายโล ซื้อมาหลายโลจัด
ซื้อมาหลายโลมาก ซื้อมาหลายโล
ตอนเย็นเราก็เลย ไม่ต้องซื้อกับข้าว
อ๋อ ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
ใช่ หมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
โอ้โห เริ่มมีน้ำเยอะแล้ว
นะน้ำออกมาเยอะแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
โอ้โหน้ำเยอะมาก
นี่พ่อไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปนะมันมีน้ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่
น้ำอยู่ในหมูเนี่ย
ตอนแรกนึกว่ามันมีน้ำ โอ้โหดูเนื้อหมู ถ้าดูตอนกลางคืนหิวแน่นอน
<laughs>
อย่าหาดูตอนนี้ ไม่งั้นจะหิว นี่หิวด้วยนี่เหขนาดตอนนี้นี่ยังหิวเลย หิวนะ
แก๊สพ่อก็จะหมด
แกก็จะหมด
ได้อยู่ รอก่อน
โอ้น้ำเยอะมาก
เห็นไหมน้ำเริ่มออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นน้ำไหม
โอ้น้ำเยอะมาก
รอมันเดือดก่อน เริ่มเดือดแล้วน้ำเริ่มกระพือแล้ว
เราต้องใจเย็น
อุ้ย รถขยะมาแล้ว
แล้วขยะมาแล้วฮะทุกคน ได้ขยับมาแล้ว กลิ่นหอมมาก
แม่พูดแม่
โอ้เริ่มหอมแล้ว จะเห็นหน้าคนถ่ายแล้ว
หน้าดีเหรออย่า
เห็นหน้าหล่อเห็นหน้าคนหล่อ
หน้าดี
เฮ้เฮ้
แล้วถุงนั้นล่ะแม่ เอาใส่น้ำมันแล้วเหรอ
โอ้น้ำเยอะมาก
เอาใส่แล้วพ่อ
เหรอ
แต่ฐานเนี่ยพ่อยังไม่เก็บ
ไม่เป็นไร
จะหาดูตอนกลางคืน หิว เนื้อสวยมาก อ
เอาถ้วยมาเลยได้ละ
ร่อย ไปเอาถ้วยมา
ฮะ
ไปเอาถ้วยมา
ถ้วยใหญ่นะลูก
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ เดี๋ยวไม่เอาเอง ช่วงรอถ้วยมาก็ผัดไปก่อน
ได้ละสุกละ
หอม กินหมูชนะ
<laughs> กินหมูชนะหมูหอม <laughs>
โอ้เนื้อหมู
โอ้น่ากินไหม
น่ากินมากขนาดนี้ยังหิวเลย
<laughs> พ่อกินได้สุกยัง ฮะ ฮะ อืมอร่อย
<laughs> ใช่เลย
<laughs> สุกละ
อร่อยแน่นอน ผัดแป๊บเดียวจะ10 นาทีแล้ว โอ้ควันเห็นควันไหมทุกคน
ควันเยอะมาก เขาเรียกควันแล้วเขาเรียกไอร้อน
อ๋อ ไอร้อน
<laughs>
ไอร้อน โห น้ำอย่างเยอะเลย
ว่ะ แม่เอาถ้วยเล็กอีกสักใบสิแม่
โอ้โห ไอร้อน
ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้ม
ร้อน
<laughs>
เป็นไง
หอมรับประทาน
อ ร่อย
มาเอาถ้วยใส่น้ำจิ้มให้ กับข้าวเย็นเรา
หมู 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 น้ำจิ้ม
คนถ่ายไม่หมูใช่ไหมคะ
น้ำจิ้ม คนถ่ายไม่หมูนะ แต่คนถ่ายหิว
คนกินก่อน
วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืม กด
ไลค์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
หิว